คนไทยใช้สารเคมีปลูกผักผลไม้สูงมาก ไทยนำเข้าสารเคมีปลูกผักผลไม้เฉลี่ยปีละ 120,000 ตัน ทั้งฉีด ทั้งพ่น ฟุ้งกระจายทั่วพื้นที่การเกษตร แต่ที่นี่องค์การบริหารส่วนตำบลวังจันทร์จังหวัดระยองไม่นิ่งนอนใจ สร้างชุมชนเข้มแข็ง ไม่พึ่งพาสารเคมี หันมาปลูกผักปลอดสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ เพื่อสุขภาพที่ยั่งยืนของชุมชน
ไปทราบข้อมูลว่าคนในตำบลวังจันทร์เนี่ยมีอัตราเสี่ยงในการติด มีสารเคมีอยู่ในกระแสเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะสูง เราก็จุดประกายคนในตำบลของเรา โดยเริ่มต้นจากโรงเรียนชุมชนบ้านวังจันทร์นะครับให้ทำโครงการนี้ขึ้น โครงการ1แปลงผัก1ครัวเรือนขึ้นในตำบลวังจันทร์ครับ
ทำไมเราไม่ควรจะใช้สารเคมีในการปลูกผัก
เพราะถ้ารายการปลูกผักนี่ถ้าเราใช้สารเคมีนะครับ มันจะมีสารตกค้างทำให้เราร่างกายของเราอ่อนแอไม่ค่อยแข็งแรง มาสอนทำแปลงผักครับ ให้ใช้ กินที่โรงเรียนนี่แล้วให้ไปทำกันที่บ้านครับ ปุ๋ยเคมีเราไม่ใช้เราใช้ปุ๋ยชีวภาพครับ เพราะถ้าใช้ปุ๋ยเคมีมันมีสารตกค้างอยู่ในผักที่เรารับประทานเข้าไปทำให้ร่างกายเรา ไม่ค่อยแข็งแรงครับ มีสารเคมีอยู่ในร่างกายครับ
ก็ ต้องเริ่มจากตัวเราก่อนค่ะ แล้วก็แนะนำให้บ้านอื่น <laughs> ปลูกผักกินเองปลอดสารแบบเราค่ะ เราจะได้ร่างกายแข็งแรงกินผักที่ปลอดสารค่ะ
ก็ชักเอาเมล็ดไปนะครับ ชักชวนให้เพื่อนบ้านปลูก แบ่งให้กินมั่ง เวลาปลูกมีผลผลิตก็แบ่งให้เขากินมั่งครับ เขาก็ อยากจะปลูกมั่ง ก็แนะนำให้มาเอาที่โรงเรียนเนี่ยครับเขามีแจกให้อยู่ครับ
เริ่มจากเด็กนักเรียนตัวเล็กๆในโรงเรียน ขยายออกไปสู่ทุกครัวเรือนในชุมชน กลายเป็นหนึ่งครัวเรือนหนึ่งแปลงปลูกผักปลอดสาร อย่างที่บ้านป้ายุพินสำเร็จ ก็ได้นำหลักการปลูกผักแบบปลอดสารพิษมาใช้เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวนี้ก็มีสารพัดผักที่หมักเนี่ยมีกระทั่งถั่วฝักยาวเราใช้น้ำนี่2ส่วน ไป2ส่วนมาผสมที่นี้ เท่ากับว่าปุ๋ยหมัก3น้ำเปล่า2เนี่ยแล้วเราลดเนี่ย ประมาณ7วันหรือไม่ถึง7วันนี่เราก็จะมีผล ก็เพราะว่าปุ๋ยหมักเป็นคล้ายๆกับเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งที่เราสามารถ ไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนทำเองได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาใครและไม่ต้องเสียเงินด้วยที่ใช้ปุ๋ยหมักก็ดีและปุ๋ยชีวภาพก็ดีคือมันจะค่อยๆเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ
คือมันปลอดภัยกับสุขภาพเราแล้วก็คนที่เราเอาไปฝากเขาอย่างเงี้ยเราก็มั่นใจว่าสุขภาพเขาจะดีขึ้น เพราะเราไม่ใช้สารเคมี
ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชุมชน ที่นี่จึงกลายเป็นชุมชนผักปลอดสารเคมี
ในภาพรวมของตำบลเนี่ยเราถือได้ว่าเราไม่ได้ทำตรงนี้เพื่อ เป็นชื่อเสียงของตำบลไม่ใช่แต่มันเป็นวิถีชีวิตที่คนในตำบลวังจันทร์เนี่ยอยากจะให้มันเป็นอยากจะให้ดำเนินไปแบบนี้ ทุกพื้นที่ทุกพื้นที่ของตำบลวังจันทร์เนี่ยสามารถที่จะปลูกผักได้จะปลูก ผลไม้เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคพวกนี้ได้หมดก็เลยเห็นว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนในตำบลวังจันทร์ครับ
ป้าปลูกผักไม่ได้ใช้ยานะจ๊ะ
ป้าก็ปลูกผักปลอดสารพิษนะจ๊ะ ป้าก็ปลูกผักปลอดสารค่ะ